สวัสดีครับ ทุเรียนเสิงสางนะครับ วันนี้พามาชมดอก เป็นต้นคู่นะครับ ต้นคู่อายุต้นตอนนี้ เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ที่พามาดูวันนี้จะเป็นดอกชุดที่หนึ่งนะครับ ดูว่า ปลูกแบบต้นคู่นะครับเขาออกดอก ได้ดีไหมสมบูรณ์ไหมนะครับ ตามมาดูครับ เอากิ่งนี้เลยนะครับ ต้นขวามือก่อนนะครับ เต็มต้นนะครับ ทุกกิ่งด้วยนะครับ แต่เราเด็ดออกแล้วนะครับ เด็ดดอกที่อยู่ปลายกิ่งนะครับ เด็ดออกแล้ว มาดูต้นทางซ้ายบ้างนะครับ ไม่แพ้กันนะครับ ไล่เลี่ยกัน ติดดีมาก ต้องบอกว่าเป็นทุเรียนที่ อายุต้น ยังไม่ครบห้าปี แต่ว่าต้นค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ให้ดอก มาเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ปีที่แล้ว เอ่อเลือกทำ เลือกทำสาร บางส่วนนะครับ ปีนี้ ทำทั้งแปลงเลยครับ โอเคนะครับ เป็นดอกชุดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าเปอร์เซ็นต์ของการติดผลนะครับ โดยรวมแล้วทั้งแปลง เขาเปอร์เซ็นต์ติดเท่าไหร่นะครับ ติดดีไหม กับ ทุเรียนเสิงสางโคราชนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟครับ